ความเคลื่อนไหวของทีมแวมไพร์ อีสปอร์ต นะคะล่าสุดเนี่ยออกเดินทางไปแข่งขัน PUBG Mobile ชิงแชมป์โลกที่ประเทศมาเลเซีย และเขาตั้งเป้าเลยนะ บอกว่าขอเข้ารอบสุดท้ายให้ได้ค่ะ ทีม PUBG Mobile ของสโมสรแวมไพร์ อีสปอร์ต ออกเดินทางจากประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิ สู่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ เพื่อไปแข่งขันชิงแชมป์โลกรายการ PUBG Mobile Global Championship 2023 ชิงเงินรางวัลรวม 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 109 ล้าน 109 ล้าน1แสนบาทนะคะ
ครับ
สำหรับรายการนี้ค่ะทางทีมแวมไพร์ อีสปอร์ต ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยถูกจับไปอยู่ในกลุ่มสีเหลือง ซึ่งมีทีมที่แข็งแกร่งหลายทีม แต่น้องๆบอกเลยว่ามั่นใจเดี๋ยวจะโชว์ผลงานให้ดีตลอดทั้ง 4 วันแข่งขัน และทะลุผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้ค่ะ
ดูจากรายชื่อกลุ่มพวกผมได้ตึงสุดแล้วครับ มั่นใจครับผมแต่ประมาทไม่ได้ครับผม เพราะมันเอาแค่3ทีมครับก็ฝากเชียร์แวมไพร์อีสปอร์ตด้วยนะผม ก็ 4 วันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับผม ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ฝากเชียร์ฝากคอยติดตามด้วยนะครับ
สำหรับรายการ PUBG Mobile Global Championship 2023 รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่มสีเหลืองจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 16-19 พฤศจิกายนนี้นะคะ เพื่อคัดทีมผ่านเข้าไปเล่นในรอบแกรนด์ไฟนอลที่ประเทศตุรกีค่ะ โดยแฟนทีม แวมไพร์ อีสปอร์ต สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง Facebook และ YouTube ของ PUBG Mobile Thailand และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของทีมได้ทาง Facebook Fanpage Vampire Esport ค่ะ
ใช่ครับ